างนางเอกคนนี้ทิฟฟานี่น่ารัก
ค่ะ
พูดไม่ใช่
ไหมจ๊ะที่สุดน่ารักมาก
เลยอะเนาะ
โอ้เขาชอบ
เกาหลี
ชอบคน
เกาหลี
กันอีกแล้ว
เดียวกันจ้า
ใช่
เกาหลีกัน
นะคะ
แล้ววันนี้ไปไปด้วยกัน
ตลอดเลย
เห็นไหมเราจะรัก
มาด้วยค่ะ
โอ
กันนะคะ
โอเคยอม
เชียร์กำนำสไตล์กำนำสไตล์
เฮ้ยเธออย่าสิ ความสวยฉันยิ่งสู้ไม่ได้อยู่อย่าเอาความบ้ามาแลกอ่ะน้องฉัตรเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างไฟมาร
อ่า
ไฟมารค่ะ
ได้ข่าวว่าแผดเผามากเพราะว่าจะลง on air แล้ว
โอ้ยเร็วมากเลยค่ะคือแบบแทบจะถ่ายทอดสดเลยค่ะก็วันพุธหน้านี้แล้วค่ะวันที่ห้ากันยา
เร็วมากใช่ไหม อ๋อ อืม ได้ข่าวว่าเหมือนมีใครเหมือนแอบฟังเราก็ไม่รู้อ่ะเหมือนแบบอุ้ย
นี่นี่
ไหนคะ
ตาย
พระเอกคู่จิ้นพระเอกคู่จิ้น
นี่เขาบอกคุณนี่คู่จิ้นนะคุณอ่ะน้องพอสวัสดี
ฮะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
เจอกันคู่นี้เจอกัน
เจอกันอีกแล้ว
เป็นไง
ลูกผู้ชายไม้ตะพดกลับมาเจอกันอีกครั้งเป็นยังไงครับ
ใช่
เสือเสือสั่งฟ้าด้วยใช่ไหม
ดีเลยครับ อืมไม่ใช่ครับ
คุณ
ไอ้เสือสั่งฟ้าเล่นด้วยกันไง
อะไร
เสือสั่งฟ้าก็
ใครเล่นครับ
ใครเล่นเสือสั่งฟ้า
ใครครับ
อะไรอะไรอะไม้อะไรอะอะไรอะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผิด
ไม้อะไรของไม้เนี่ย
ใครฮะ ผิดอุ้ยตายผิด
อะไรของไม้เนี่ยพี่ไม่เข้าใจไม้เลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยใส่แว่นเลย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวหาเข็มให้นะเพื่อนเดี๋ยวเย็บหน้าให้
เอาลูกผู้ชายไม้ตะพดเจอกันเนี่ยแล้วมาเจออีกครั้งเป็นยังไงบ้างครับ
เออ
ครับดีครับเล่นง่ายเลย
อ่า
เพราะว่าเคยเล่นด้วยกันแล้ว
ครับ
เวลาเข้าฉากก็จะไม่เขินกัน
เออ
ก็สามารถ
ใช่ไหม
อืม
ตบจริงได้เลยค่ะ
ตบจริงได้อ่ะถ้าตบจริง
จริงป่ะ ไม่เชื่อหรอกถ้าเกิดตบจริงแล้วตบได้เลย
ตบจริงจูบจริงนะ
เอาไม่ค่ะไม่
ตบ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 จริงยังไงครับตบจริงยังไงพอเขาตบตบ
อ่ะลองตบไม้ให้ดู
หืม
ไม่ใช่ให้ตบ
สิคะตบจริง
นี่ไงตบงี้ไง
พอสดิ
อ๋อ
ทำไมไม่ถามว่าจูบจริงยังไงอ่ะ
อย่างเงี้ยตบงี้
เออ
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 อ่ะไปจูบพี่บ๊วย
เออ
นะคะอ่ะ
ได้จูบเหม่งแน่
เขินนะเนี่ย
เออแล้วตอนนี้กลับมาเจอพอชอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงคะน้องฉัตร
ก็ ดีค่ะก็อย่างที่บอกว่าทำงานง่ายแล้วก็มันทำให้เราไม่เกรงค่ะแล้วก็แบบไม่ต้องเกรงใจกันมาก
อืม โอ้โหดูดิดูหล่อเลยอ่ะ
มีคนเชียร์นะมีคนเชียร์คู่นี้เป็นคู่จิ้นนะให้เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายในสเปคได้ไหม
อืม เออ
เออ
ได้ไหม
ผมร้องเพลงไม่เพราะนะฮะ
แต่ยังไง
หืม
ร้องเพลงไม่เพอแต่ยังไงนะจ๊ะ
ผมร้องเพลงไม่ค่อยเพราะนะฮะ ผม
แต่
โอ้พอด
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ประกวดอะไรมาแบบ
เอ้ยพอด
อุ้ย
เฮ้ย
พูด
อุ้ย
เดี๋ยวก่อน
ถึงกันเดอะสตาร์เหรอ
อุ้ย
อ๋อเฮ้ย
ครับ
อุ้ยอุ้ยเอา
ทำไมครับ
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
เอาเอายังไง
เอ้ยทำไม
เคลียร์เลย
พอดจั่วอย่างนั้น
เออเออ
กันเดอะสตาร์นี่ยัง
เอา
จั่วแล้วอย่างนี้ยังไง
ไงจ๊ะ
ทำไม
ดีครับ
เคลียร์เลย
น้องฉัดแก้มแดงงั้นล่ะฮะอ๋อปัด
ฮะ
ไม่ปัดแก้มค่ะ
แก้มอ๋อโหย
เอออย่ายุ่งค่ะพี่ไม้น้องฉัตรบอกยังไงจ๊ะเคลียร์สิ
ผมว่าคุณเชียร์บอกเองนะฮะ
เอามา
เชียร์กำลังตายกำลังตาย
เอาเอา โอ๊ยนี่ฉันจะถามน้องเดี๋ยวก่อน
เอาข้อมูลนะข้อมูลก่อน
ฮะ
ตกลงกันเดอะสตาร์ที่มีข่าวยังไงเคลียร์กับคุณผู้ชมหน่อยจ้ะ
ค่ะ ไม่เป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
จริงเอ้ยอย่าล็อกแรกดิตาอย่าล็อกแรกตา
ฮะ หืม
เป็นเพื่อนกันโทรหากันวันหนึ่งกี่ครั้งครับ
มองคุณผู้ชม
ฮะ
หลังอาหารค่ะทุกมื้อ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะก็ว่างก็คุยกันบ้าง
อืม
อ๋อว่างส่วนใหญ่
ค่ะอืม
อืม
จะว่างตลอด เอาเธอ
ไม่
เฮ้ยคุณสงสารน้องป่ะ
ถามดู ไม่จริงก็ตอบได้
นะคะนี่
ไอ้หนูก็ทำงาน
อ่าแล้วเขาก็
ทำงาน
ค่ะ
ทำงานไงเป็นห่วงไหมเป็นห่วง
อ่าใช่ค่ะเขาก็ทำงาน ค่ะ
เป็นห่วงไหม
ข้อความที่คุยกันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรครับ
ก็ ก็ถามเรื่องทั่วไปค่ะว่าแบบเออวันนี้ทำงาน
อ๋อเป็นเรื่องของหนูโอเคขอบคุณมาก
นะคะนี่เดี๋ยวก่อน <laughs> น้องบอกพี่บัวอย่ายุ่งเหมือนกันนี่คุณอย่าว่าแต่ฝ่ายหญิงพระเอกของเรื่องนี้ก็ใช่ย่อยนะ
ครับ
ครับ
จ๊ะ
พอสรันนะจุ๋ยว่าไงเคลียร์สิ
ทำไมฮะ
ยังไงจุ๋ยจุ๋ยอ่ะ
โอ้ อันนั้นมันแบบว่าเรื่องเก่าแล้วฮะเออ
เออ
ของคุณนี่
ไปสืบเรื่องเด็ก
งั้นแสดงว่า
ขอ
ใหม่ๆ
มีเรื่องใหม่
อนุญาต
มาบ้าง
แล้วดิ
เอาเรื่องใหม่สิ
ของคุณมีแบบว่ามีสับขาหลอกเป็นเล่นฟุตบอลนะคนนั้นคนนี้ยังไงครับของคุณ
เออ
โอ้ยไม่มีถึงขนาดนั้นหรอกฮะใช่
เออ
แต่คนนี้เขาหญิง
ส่วนมากก็คุยเรียบๆเป็นเพื่อนไปก่อนฮะ
ฮะ เดี๋ยวสักครู่อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
ยังไงนะครับน้องฉัตร
คนนี้เขาหญิงเยอะนะ
อุ้ยหญิงเยอ
เยอะเ
เออ
ะ
ออ
นี่นะมีคุณ
บ้ารู้ได้ไง
อายังไงอายังไง
ยายคุณแม่นะคะคุณป้า
ถูก พี่สาว
ผู้หญิงในเอ่อใน
อ๋อเหรอ
ไม่ช่วยล่ะ
ตระกูล
ไม่ใช่ไม่
แล้วทำไมต้องเขาจะ
มิ้นท์เขาบอกชื่อมิ้นท์
ชื่อมิน
อ๋อเพื่อนครับเพื่อน
มิ้นท์คือใครอ่ะมิ้นท์อ่ะ
โอ้ตายตาย
กันใช่เพื่อนกันแต่คุยกันบ่อยฮะ
ตาย
อ่าเนอ
อ๋อ
ตายตาย
ะเฮ้ย
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับเราอยากจะ
ตาย
นะคะ
คุยมากกว่านี้แต่ว่าเวลาหมดแล้วจริงๆอยากจะให้
หมดซะแล้ว
นักแสดงทุกท่านนะครับทำท่าคันปากกันแล้ววันจันทร์เราจะมีการสัมภาษณ์แบบแยกกันแบบเดี่ยวๆในรายการคันปากนี่แหละครับก็ต้องติดตามกันนะครับแล้วก็ดูซิว่าน้องใหม่กับเวียศุกลวัฒน์จะจูบจริงเหมือนเวียกับมินหรือไม่
นะคะ นี่ อ่านะคะ โอเค นั่นไงเอ
เอ้ย
จะเป็นใหม่ปากเปื่อยหรือไม่ต้องติดตาม
อ ใหม่จะเปื่อยใหม่จะห้อยตามมินหรือเปล่า
เตรียมตัว เพราะว่ามินตอนนี้ปากห้อยถึงเท้าแล้วครับไม่ไหวแล้ว
นะคะ นะคะอ่ะติดตาม
ดูซิว่าปากใหม่จะเป็นอย่างไร
ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงกับไฟมารด้วยแล้วกันวัน
อ่า
ครับโอเค
นี้อ่ะปิดด้วยท่าน่ารักน่ารักคันปากโอเคอ่ะ
ท่าคันปากนะครับท่าคันปากจบด้วยอะไรนะจบอะไรกันอะไรสไตล์นะ
อะไรนะ
กำนำสไต
กำลังสไตล์
กำลังสไตล์หนึ่ง
ล์
โอ้ได้
สองสามลาไปก่อนครับในรายการคันปาก
สวัสดีค่ะ กำลังสไตล์น้องใหม่ออก คันปาก